สวัสดีค่ะก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะวันนี้พบกับก้ออีกแล้วค่ะก็มีรถที่แต่งสวยๆพร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้ามาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะในรุ่น 2.4 เพลเนอร์รุ่นมิดเกียร์ธรรมดาแจ้งราคาให้ก่อนสำหรับรุ่นปรับปรุงใหม่นะคะเกียร์ธรรมดามิดเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 885,000 บาทพิเศษไปมากกว่านั้นนอกเหนือจากว่าเป็นคันสีน้ำเงินที่ไม่ค่อยได้รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเนี่ยคันสีน้ำเงินคันนี้ยังมาพร้อมด้วยชุดแต่งสุดหรูอย่างของโมเดลลิต้าแบบ full package ให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยค่ะที่จริงโมเดลลิต้าจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด3แพ็กเกจเลยนะคะอย่าง full package เนี่ยเป็นชุดที่ก็ติดตั้งให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวจะพาชมนะคะแต่แจ้งให้ก่อนว่า ชุดตกแต่ง full package จะประกอบไปด้วยนะคะชุดครอบกระจังหน้านะคะสปอยเลอร์หน้านะคะชุดคิ้วไฟตัดหมอกนะคะมีคิ้วซุ้มล้อให้มีสติกเกอร์ด้านข้างให้มีโลโก้โมเดลลิต้าให้ด้วยค่ะหรือนะคะลูกค้าจะเลือกเป็นชุดแพ็กเกจ1ก็ได้แพ็กเกจ1ก็คือจะเหมือนชุด full package ทุกอย่างแต่ไม่มีชุดครอบกระจังหน้านะคะหรือจะเลือกแพ็กเกจ2ก็ได้ค่ะแพ็กเกจ2ก็คือจะมีสปอยเลอร์หน้ากับชุดตกแต่งซุ้มล้อนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องแจ้งนิดนึงว่าลูกค้าท่านนี้นะคะที่เป็นเจ้าของของรถคันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าพนักงานผลิตชิ้นส่วนของ Toyota พนักงานซัพพลายเออร์นะคะอย่างที่เราเรียกกันเนี่ยฉะนั้นลูกค้าคันนี้ของก้อเนี่ยจะได้แคมเปญพิเศษนอกเหนือกว่าลูกค้ากลุ่มทั่วๆไปอยู่ 30,000 บาทฉะนั้นกลุ่มพนักงานที่เป็นซัพพลายเออร์นะคะก็จะได้แคมเปญพิเศษพิเศษเหมือนลูกค้าท่านนี้เช่นกันนะคะยังไงก็ลองสอบถามก็กันเข้ามาได้ค่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวก็จะพาไปชมนะคะรีโว่คันสีน้ำเงินเมื่อมาพร้อมกับชุดแต่งโมเดลลิต้าที่ให้ความสวยหรูแล้วเมื่อติดเข้ากันไปเนี่ยจะสวยหรูขนาดไหนและจะลงตัวยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นตัว Revo Double Cab 2.4 Prerunner รุ่น Mid เกียร์ธรรมดา สีน้ำเงิน ภาษาทางการก็คือจะเป็นสี Dark Blue Mica นะคะ ราคาเป็น 885,000 บาท สีน้ำเงินต้องบอกว่าสีน้ำเงินของ Revo ของเราเนี่ยไม่ได้สีน้ำเงินทั่วไปนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินที่แบบให้ความสวยหรูเอามากๆเลย ถ้าลูกค้าเห็นของจริงลูกค้าทุกท่านเนี่ยพูดเป็นคำเดียวกันเลยว่าสีน้ำเงินจะเป็นสีที่สวยมากนะคะ สังเกตที่ กระจังหน้าก่อนเลย นี่ทำไมกระจังหน้าคันนี้ทำไมไม่เหมือนคันอื่น ในเมื่อบอกว่ารุ่นปรับปรุงใหม่เนี่ยขอบกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมใช่ไหมคะ เพราะว่าคันนี้ติดชุดตกแต่งกระจังหน้าของโมเดลลิต้าเข้าไป สังเกตดูนะคะ ปกติตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้ว แต่ชุดครอบกระจังหน้าของโมเดลลิต้าเห็นไหมคะ จะเป็นสีดำเงาพร้อมด้วยขอบกระจังหน้าสีดำเงาเหมือนกัน ฉะนั้นจะได้เป็นสีดำเงาทั้งชิ้น เห็นแบบนี้ไม่ได้สีดำเงาธรรมดา สังเกตดีไซน์ของโมเดลลิต้านะคะ ขอบกระจังหน้าด้านบนเนี่ยไม่ได้เรียบๆแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าจะให้ความทันสมัยแล้วก็ให้ความแบบ สวยงามไปในตัวด้วยนะคะรถเราก็จะดูใหญ่ขึ้นด้วยค่ะนะคะ ไฟหน้าของตัว Revo รุ่นปรับปรุงใหม่ตัว Mid นะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ มาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวไฟ daytime นะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติพร้อมด้วยไฟ Follow Me Home ด้วยจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆของเขาไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะคะ แต่นี่ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แต่สังเกตตรงนี้ไหม ชิ้นนี้คือเป็นคิ้วไฟตัดหมอกของชุดโมเดลลิต้าค่ะ จะเป็นสีดำเงามาพร้อมด้วยดีไซน์ที่ ทำให้รถดูมีมิติ แล้วก็ให้รถเราดูใหญ่ยิ่งขึ้นด้วยค่ะนะคะ นอกเหนือไปมากกว่านั้นนะคะ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถด้วยชิ้นนี้เลย ชุดสปอยเลอร์หน้าที่เป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเทาอ่อนเมทัลลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยโลโก้โมเดลลิต้าค่ะ นะคะ ตัวนี้เนี่ย เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ รวมถึงให้ลูกค้าสังเกตดูดีๆเลยของชุดโมเดลลิต้าชิ้นนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ของเขาไม่ใช่ชุดสปอยเลอร์หน้าแบบธรรมดานะคะ อาจจะมองว่าเอ๊ะมันอาจจะดูเรียบหรูธรรมดาแต่ลูกค้าสังเกตดูดีไซน์เห็นไหมคะ มีความแบบดีไซน์ของเขาเนี่ย จะเป็นชั้นให้ตรงนี้เลย จะไม่ได้เรียบทั้งชิ้นแบบธรรมดานะคะ ดีไซน์ของเขาจะดูมีมิติให้ความทันสมัย รถของเราก็นอกเหนือจากความหรูแล้วนะคะ มันก็ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาเราติดชุดคิ้วไฟตัดหมอกเข้าไป เมื่อเข้ากันกับชุดสปอยเลอร์หน้า เข้ากันกับกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงาทั้งชิ้น ลูกค้าสังเกตไหมนอกเหนือจากความหรูรถเราเนี่ยจะดูบึกบึน ดูสปอร์ตรวมถึงนะคะ ชุดนี้ต้องบอกว่าให้ความทันสมัยด้วยค่ะ นะคะ มาพร้อมด้วยคิ้วตกแต่งซุ้มล้อของชุดโมเดลลิต้า นี่ เส้นสายนะคะจะเชื่อมมาจากสปอยเลอร์หน้าเลยแล้วก็เหมือนที่บอกชุดของเขาเนี่ย ให้การดีไซน์ที่เน้นความทันสมัยนะคะดูสปอร์ตสังเกตเส้นสายดูจะไม่ได้แบบเรียบธรรมดานะคือมันดูหรูแต่ให้ความสปอร์ตไปในตัวค่ะ นะคะมาพร้อมด้วย สติกเกอร์ตกแต่งพร้อมด้วยตัวอักษรโมเดลลิต้าค่ะ รถเราก็จะดูมีลวดลายดูมีสไตล์เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเรามากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้ติดกันสาดแท้ของ Toyota เข้ามาด้วยค่ะ มาพร้อมด้วยชุดตกแต่งราวหลังคาสีเงินนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้มีการเจาะตัวรถอะไรทั้งสิ้นนะคะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยชิ้นงานแท้ของ Toyota จะเป็นเบ้ามือจับแบบสปอร์ตชิ้นนี้ค่ะ สั่ง1ชุดมีให้4ชิ้นโดยปกติอยู่แล้วนะคะ เบ้ามือจับแบบสปอร์ตก่อนหน้านี้ให้ดูเบ้ามือจับแบบ Kevlar ไปแล้วนะคะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอานะคะเลือกในแบบที่ตัวเองชอบนะคะฟิล์มเซรามิก Hi-Kool ติดฟิล์ม3บานหน้า60แล้วก็รอบคัน80นะคะเดี๋ยวไปดูการตกแต่งภายในกันค่ะ คันนี้ก็จะไม่ได้รีวิวสเปคอะไรมากมายแล้วนะคะลูกค้าคือสเปคอ่ะก็ได้รีวิวคันก่อนหน้านี้ไปแล้วสีเทาของรุ่นปรับปรุงใหม่เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ลูกค้าก็ย้อนไปดูกันนะคะคันนี้ให้ดูอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังอย่างนี้เดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้ว สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าแท้ Toyota ค่ะ กล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะ อันนี้คือเป็นของแท้ Toyota ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเลยนะคะไม่ได้มีมากันกับตัวรถนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นฝาถังโครเมียมค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ติดฝาถังโครเมียมแล้วลูกค้าเลือกชุดแต่งของโมเดลลิต้าชิ้นส่วนของฝาถังตรงนี้มันจะมี ชิ้นส่วนของฝาถังของชุดโมเดลลิต้าค่ะจะมีติดเข้ามาให้แต่ตรงนี้ถ้าเราเลือกฝาถังโครเมียมชิ้นส่วนตรงนั้นเราก็จะ ไม่เอาเข้ามาติดนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อของโมเดลลิต้าแล้วก็ติดกับฝาถังโครเมียมมันก็จะให้ความเท่สปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้าย LED แบบ Light Guiding แบบเดิมๆไม่ได้มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มือเปิดโครเมียมกล้องมองหลังอันนี้ทวนกันให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ที่มีมาในชุดของโมเดลลิต้าก็จะเป็นโลโก้โมเดลลิต้าค่ะ นะคะคันนี้มีติดล็อกยางอะไหล่แท้ของ Toyota ด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูนะคะยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องรถนะคะติดตั้งล็อกยางอะไหล่มาไว้ให้ด้วยไปจอดที่ไหนก็จะได้ไม่ต้องกังวล นะคะคลิปนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าก็อยากให้ดูอุปกรณ์ตกแต่งของ Toyota บางชิ้น แล้วก็ให้ดูชุดแต่งของโมเดลลิต้าด้วยว่าเมื่อติดเข้ามากับรถคันสีน้ำเงิน หรือเมื่อติดชุดตั้งชุดแต่งโมเดลลิต้าพร้อมกันกับชุดแต่งแท้ของ Toyota หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยออกมาเนี่ยจะสวยยังไงนะคะ ถ้าลูกค้ามองดูภาพรวมลูกค้าจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแท้ Toyota ชิ้นไหนก็ตามนะคะ หรือจะเป็นชุดแต่งของโมเดลลิต้าติดรวมกันมาดูลงตัว แล้วก็ให้ความสวยหรูเอามากๆเลยสำหรับชุดแต่งโมเดลลิต้าชุดนี้แบบ full package ใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถใช้แคมเปญ 800 บาทได้เหมือนกันนะคะ เงื่อนไขนะคะ มีครอบครองรถยนต์เกิน 2 ปี หรือเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน 2 ปี เงื่อนไขเหมือนเดิมนะคะ รายรับ cover กันกับตัวค่างวด แล้วก็ประวัติเครดิตดี ไม่มีปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไม่มีติดบูโรนะคะ หรือนะคะลูกค้าจะเลือกใช้เงินดาวก็ได้ ตอนนี้เรามีโปรพิเศษพิเศษ ดาว 25% ขึ้นไปทำแบ่งจ่าย 4 ปี ลูกค้าเลือกดอกเบี้ย 0% ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองดูว่าโปรแบบไหนจะคุ้มสำหรับคุณสมบัติที่เรามีอยู่ ก็ต้องปรึกษากันเข้ามานะคะ ฝาก ชุดแต่งนี้เอาไว้อีกชุดหนึ่งรวมถึงนะคะ ตอนนี้การรับประกันนะคะ ก็ยังคงคุ้มค่าให้ลูกค้าเหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะ มีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ลูกค้าถึง 100,000 กิโลนะคะ ฟรีค่าแรง เช็คระยะให้ 100,000 กิโล แล้วก็ฟรีขยายระยะเวลาการรับประกันคุณภาพรถยนต์เป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่ติดตั้งออกไปจากก้อนเนี่ยมีการรับประกันให้ลูกค้า 3 ปีหรือ 100,000 โลด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ มีรถสวยๆอีกเยอะเลยนะคะกำลังติดตั้งอุปกรณ์ให้ลูกค้าอยู่คือก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นรถที่มีการติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นว่ารถเนี่ยเวลาแต่งแล้วเนี่ยแต่งแบบนี้จะสวยไหมแบบนี้ จะถูกใจเราหรือเปล่าจะได้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนอยากรอดูสีน้ำเงินคันนี้เนี่ยจะบอกว่าสีน้ำเงินสวยมากๆ ยิ่งติดโมเดลลิต้าเข้าไปสวยมากๆเลย แล้วโมเดลลิต้าเป็นชิ้นงานที่สีดำเงา ฉะนั้นติดกับรถสีอะไรก็เข้าได้หมดทุกสีนะคะ ฝากเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เร็วๆนี้มีรถสวยๆมาให้ชมกันอีก ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ